ครูภูมิใจในตัวเธอ <laughs> ครูภูมิใจในตัวเธอวันนี้ขอสรรเสริญในเหอะที่บอกเมื่อคืนผมนั่งอ่านข่าวว่าแบบเฮ้ยแต่หน้าเขาไม่เหมือนเดิมเนาะ ดูดิอันนี้ แต่อันนี้ก็ถือว่าหน้าเปลี่ยนไปเยอะแล้วล่ะเดี๋ยวเนี่ยดูกันหน่อยดิ อันนี้ถือว่าเป็นหน้าเฟส2แล้วนะ เฟสแรกไม่ใช่อย่างนี้นะ อันนี้หน้าประมาณเฟส2เฟส3แล้วอะนะ เฟส1เขาไม่ได้หน้าตาอย่างนี้เนาะ แต่มันก็เรื่องเขาหรอกทุกคนก็อยากหล่อ แต่เพราะว่าเฟสนี้ดีกว่าหน้าปัจจุบันเนาะ พอมันเยอะไปแล้วมันก็ไม่ดีอ่ะ อันนี้น่าจะเฟส2เฟส3แล้วอ่ะ แต่ให้ดูอ่ะถอยกลับไปครูภูมิใจในตัวเธอ ครูภูมิใจในตัวเธอ ทนายตั้ม ผลผลิตแห่งความภูมิใจ ของวิทยาลัยสื่อสารการเมือง ได้เข้าศึกษาต่อในหลักสูตรรัฐศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาสื่อสารการเมืองสำเร็จการศึกษาภายใน1 ปี เป็นผู้นำเอาองค์ความรู้ด้านสื่อสาร การเมืองไปต่อยอด ความรู้ด้านกฎหมาย ก็นำเอาความรู้เหล่านั้นไปใช้ต่อสู้เพื่อผู้บริสุทธิ์ โดยไม่ได้หวังผลตอบแทน นับเป็นบุคคลตัวอย่างที่สังคมไทยต้องการ ครูภูมิใจในตัวเธอ ปรบมือ3หน อันนี้ไม่เกี่ยวหน่อยนะถาม คือคนเริ่มเขียนว่าเอ้ย หรือว่าครูปรีชาจะพูดจริงวะคุณว่ายังไงมันลึกลับซับซ้อนมากนะ ตกลงครูปรีชาพูดจริงไหม สอบถามน่ะ มติมหาชนน่ะ ตกลงครูปรีชาพูดจริงหรือพูดเท็จ หลักสูตรปีเดียวสนใจเรียนไหมล่ะไปถามคุณครูนันทนานันทวโรภาสก็ดู รู้แล้วเขาสอนที่ไหนผมนึกออกว่าที่นี่ก็เคยเชิญผมไปสอนแต่ผมไม่ไป ไม่ใช่รังเกียจเลยหรอกไม่ว่าง มหาวิทยาลัยเนี้ย เนี่ย ครูภูมิใจในตัวเธอเลยมีคนถามว่าแล้วครูปรีชา พูดจริงไหม เนี่ย มันทำให้ไอ้คดีที่ผ่านมาเหตุการณ์เรื่องราวต่างๆเนี่ย ตกลงใครพูดจริงใครพูดเท็จ ตกลงได้ทรัพย์สมบัติมาด้วยความสิเนหาหรือไม่ เนี่ย โอ้โหต้องถือว่า เลี่ยมทองมากเลยนะกล้วยหอมเลี่ยมทองมากเลยนะ2 ล้านยูโรคัสตาร์ดเนี่ย71 ล้านเนี่ย อันนี้ถือว่าระดับ กล้วยเลี่ยมทองอ่ะ นึกภาพสิณเดชน์ยังไม่ได้ขนาดนี้เลยนะ อันนี้ด้วยความเสน่หาเนี่ย2 ล้านยูโรคัสตาร์ดเลยนะ คุณครูภูมิใจในตัวเธอ แต่ว่าอ่ะมี ผมก็แบบแต่อย่างว่าเราก็เห็นนะเอาให้ดูเป็นอุทาหรณ์นะที่ผมบอกนะตอนนี้เมืองไทยเนี่ยตกลงโอกาสเขาเรียก job opportunities รู้จักไหม โอกาสหางานมันเยอะขึ้นนะมันว่างทุกวงการแล้วนี่ทนายหายไปหนึ่งแล้วเนี่ย อาจจะสองนะพี่จุ๊กรู้จะไปด้วยไหม นะ พี่จุ๊กรู้ จะว่างงานด้วยไหม พี่จุ๊กรู้ ที่ผมบอกไงเมืองไทยตอนนี้ job opportunities คือโอกาสหางานเนี่ยมีมากขึ้นแล้ว โอ้โหทนายก็จะไม่เหลือแล้วพิธีกรก็ไม่เหลือดาราก็ไม่เหลือนักร้องก็ไม่เหลือโอ้เอาอะไรกันเนี่ย รัฐมนตรีปลัดกระทรวงอธิบดีอัยการตำรวจหมอ พระ <laughs> เจ้าอาวาสยังว่างเลย ตอนนี้พระท่านไม่ค่อยว่างแล้ว นับขวด พระนับขวดอยู่ พระนับขวดอยู่ธโมสันโธ พระนับขวด อันนี้แจ้งให้ทราบหน่อยน้องลูกแอนแจ้งบอกว่าเนื่องจากว่ารถ วันนี้รถเหงือกร่น ยังไม่เสร็จธุระไม่สามารถมาปฏิบัติภารกิจได้ ก็ส่งกำลังใจไปให้น้องลูกแอนด้วยนะวันนี้ต้องไปจัดการรถที่เหงือกร่นอยู่ แต่ปลอดภัยดีครับปลอดภัยแค่รถเหงือกร่นนิดหน่อยเหยินหน่อยนึง เนี่ยอันนี้ลองไล่ดูดิเนี่ย พรรครัฐบาลแม่งก็จะต้องโดน ล้มล้างการปกครองนะ นี่เอาจริงมันระดับนั้นนะ รัฐบาลก็ล้มล้างการปกครองอีฝ่ายค้านก็ล้มล้างการปกครอง ไม่เหลือแล้วนะสภาเนี่ย1,000 บาทใครจะกินละคราวนี้ ทำกับข้าวไว้1,000 บาทต่อหัว ใครจะกินนะ ของเพียบเลยใครไม่มีอะไรไปกินไปกินสภาได้นะ1,000 บาทเหลือ แม่งโดนจับบทอีจีเล่เนี่ยเดี๋ยวก็ไปแล้วเนี่ย แต่อย่างว่านะที่ผมบอกอ่ะผมจะสืบพยานปากแรก17 ตุลา 68มันคงได้แดกอีก1,000 บาทไปอีกนานน่ะ ฝ่ายค้านก็ไม่เหลือฝ่ายรัฐบาลก็ไม่เหลือ ตำรวจก็ไม่เหลือกรรมาธิการก็ไม่มีหมอโรงพยาบาลตำรวจก็ไม่อยู่ หมอราชทัณฑ์ก็ตาย อธิบดีก็ตายอัยการก็ตาย พยาบาลอีก <laughs> ลามไปถึงโน่นพวกสารพัดบอส ดาราพิธีกรผู้กำกับ นักดนตรีนักร้องนางเอกพระเอกตัวอิจฉาตัวตลก